ซ้อมบทนะครับ ครั้งสุดท้ายที่คุณเยาวยอดมาพบหมอ คือเกือบสี่เดือนแล้วครับ การหยุดยาไปเองเฉยๆ ยิ่งทำให้สารเคมีในสมองไม่สมดุล การไม่นอนไม่กิน การมีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือว่าฟูมฟายมากกว่าปกติอย่างที่คุณเล่ามา รีบพาคนไข้มาหาหมอให้เร็วที่สุดดีกว่านะครับ หมอว่ามีความเสี่ยงมาก นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่การที่ไม่สามารถบังคับอารมณ์ตัวเองได้ อาจจะทำให้เกิดอันตราย ทั้งกับตัวเองและก็ทั้งกับคนอื่นด้วย สารเคมีด้านลบที่เกิดจากความเครียด ที่กดดันซ้ำๆ อาจจะทำให้ไปไกลกว่าแค่การรักษา Panic Disorder ไปแล้วก็ได้ครับ ทำได้ครับทำได้ บทยาวมากภาษาหมอด้วยครับ